สวัสดีครับผมนายเอกวรัณ ตาคำครับวันนี้ผมจะมาต่อวงจรการใช้วาล์ว ความดันสองทางควบคุมกระบอกสูบทางเดียวนะครับ ครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ สวิตช์สามทับสองครับจำนวนสองตัวครับ วาล์วความดัน หนึ่งตัวครับกระบอกสูบทางเดียวหนึ่งตัวครับ ครับเราเริ่มต่อวงจรกันเลยนะครับ ครับขั้นตอนแรก ต่อลมเข้า วาล์วสวิตช์สามทับสองทั้งสองตัวเลยนะครับ ออกจาก สวิตช์สามทับสองตัวที่หนึ่งเข้า วาล์วความดัน อี หนึ่งรู
กินนะตอกคะแนนหมดเนี่ยก็ต้อง
อี หนึ่งนะครับ ออกจาก
ไปไข่หัวได้ไข่หัววะ
สวิตช์สามทับสองตัวที่สองเข้ารู อี สอง นะครับ ออกจากวาล์วความดัน เข้ากระบอกสูบนะครับ ครับเรามาเริ่ม รันวงจรเลยนะครับ ครับวงจรนี้ถ้ากดสวิตช์เดียวกระบอกสูบจะไม่ออกนะครับ ต้องกดสองสวิตช์ครับ กดสองสวิตช์พร้อมกันนะครับ ถ้ากดสวิตช์เดียวไม่ออกนะครับ กดสองสวิตช์นะครับ ครับขอบคุณครับ